ทำอะไรครับสาวน้อย
โอ้จะเตรียมอันนี้จ้า ท่านผู้ชมสวัสดีจ้า ไอ้ที่เราบอกว่าปุ๋ยผงระเบิดดินน่ะเนาะ ว่าเราจะทำให้ดูอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ทำให้ดูเลยเนาะ
ครับ
นี่ค่ะขั้นตอนเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยผงระเบิดดินที่เราร่อนเสร็จอะ
โอ้มันเสร็จแล้วเป็นแบบนี้
เนี่ยค่ะที่เราร่อนเนี่ยค่ะ
สุดยอด สุดยอด
เนี่ยค่ะ อุปกรณ์เรามีพวกนี้ค่ะ
อ๋อเนี่ย
เนี่ยค่ะ ก็จะถ่านก็จริงๆเราจะ เราจะทุบอันนี้มันทำไม่ทันเนาะ เราก็เอาแค่นี้แหละ
อืม
เดี๋ยวมันก็ย่อยเนาะ
ครับครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นเนื้อฟักทอง อันนี้กาบกล้วยหยวกกล้วยพอดีเราตัดกล้วยแล้วหยวกกล้วยกับกาบกล้วยผสมกันเนี่ยค่ะ
อืม
อ่า มีหนึ่งแล้วนะ
หนึ่ง
หยวกกล้วย สองเปลือกถั่ว
เปิดถั่วที่เรากินนะนะ
ตากแห้งเรียบร้อย
โอ้โห
มันมีเปลือกมะขามปนด้วยหน่อยนึง
อ๋อ สองโอเค
เปลือกถั่วตากแห้ง ฆ่าเชื้อด้วยพลังแสงอาทิตย์
ต่อไปก็
เปลือกลำไย
ลำไย
อันนี้ก็อบแห้ง ตากแห้งแล้ว
อืม
ฆ่าเชื้อด้วยพลังแสงอาทิตย์ กี่อย่างแล้ว
สามอย่าง ต่อไปเปลือกอีกอย่าง
เปลือกไข่จ้า
เปลือกไข่ ขายเปลือกเลยนะ ไข่ที่เรากินแล้วที่เรากิน
สี่อย่างแล้วนะ
สี่อย่างแล้ว
อันนี้เปลือกไข่มันก็จะมีเปลือกหอมแห้งกระเทียมด้วยนะ
อ
เปลือกหอมืเปลือกกระเทียม
ม
หลักๆก็เปลือกไข่ เปลือกลำไย เปลือกถั่ว แล้วก็หยวกกล้วยสี่อย่าง
เดี๋ยวกล้วย อ่า
ห้าอย่าง เปลือกกล้วยแห้ง
อย่างไร เดี๋ยวกล้วยแห้ง โอ้โห
นี่เราตากแห้งแล้ว
อืม
นี่ค่ะ
เดี๋ยวไป
นี่ค่ะ เราตากแล้ว เราทยอยเก็บเรื่อยๆอะค่ะ เราก็ต้องตากแห้งฆ่าเชื้อโรค เราก็เลยเก็บไว้ดีหน่อยเนาะ
อือฮะ
เนี่ยค่ะเราสับ
แห้งแก๊กเลย
สับแล้วตากเนาะ
เดี๋ยว
ห้าอย่างแล้วใช่ไหม
ห้าอย่างแล้ว
อันนี้ดินปลวกเก่า
ดินปลวกเก่า
นู่นนะ ดินจอมปลวกเก่า นู่นนะเราไปขุด้มาไว้
โอ โอเคโอเค
เราก็ใส่ไปประมาณนี้
เดี๋ยว กระปุกหนึ่ง
จ้า เราไม่ใส่เยอะ แล้วก็ดินมูลไส้เดือน
ดินมูลไส้เดือน
เราใส่ไม่เยอะหรอก เพราะว่ามันนี่เราผสมทรายผสม ยีสต์มอสด้วยนะ ไม่ผสมก็ได้ จริงๆก็ไม่ผสมนั่นแหละ
อืม
อันนี้เราผสมละ เรา อยากได้สูตรของเราไง
อ่าฮะ
กี่อย่างแล้ว
หก
เจ็ดเปลือกมังคุด อันนี้ก็เป็นผงถ่าน
ของผ่านกับ
เนื้อฟักทองพวกเศษผักอะไรนั่นแหละ
เนื้อฟักทองเก่า อืม
แปดแล้วเนาะ
แปด
อันนี้ก็เปลือกกล้วย
อันนี้
เปลือกผลไม้ เปลือกมะละกอ
รวมเลยใช่ไหม
จ้า มันเป็นเปลือกผลไม้ พอดีเราเพิ่งเสร็จกิน
อืม
ใหม่ๆ เรายังไม่ได้ตากแห้งไง เพราะว่า
อืม
ถ้าเรา เรา อันนี้ก็เปลือกมังคุดที่เรากรองเสร็จแล้วนี่ค่ะ ก็รวมกันไปเลยเนี่ย เดี๋ยวข้าวสารเราเอามาใส่ทีหลังเนาะ
เอ้าใส่ข้าวสารด้วยเหรอ
กับ ใช่ เรามีข้าวสารที่ทิ้งแล้วอ่ะ เศษข้าวสารที่เราไม่ใช้แล้วอ่ะ
อ๋อ แล้วก็คน
เนี่ยค่ะปุ๋ยระเบิดดินเรา
ว้า
เราผสมกันแล้วเราจะหมักในถังนี้
อ๋อในถังนี้
เราจะใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักของเรานะคะ
อ๋อ
ท่านผู้ชม อ่ะ คน
คุณ ผมคนให้ สารพัดเลยนะน้องยน ไม่เคยทิ้ง เป็นประโยชน์ต่อ ปุ๋ย ต่อต้นไม้ แน่นอนจริงเลยสาวน้อยคนนี้ คิดได้ไง
นะจ้านี่ค่ะ
หาได้ไง
นี่จ้ะน้ำหมักเราถังนี้
โอ้น้ำหมัก
นี่จ้ะ
ว้า ไหนวางก่อนไหนดูหน่อยสิ
เนี่ย เนี่ยขวดเนี้ยเรากรองมาจากถังนี้
โอ้โห โอ้
อันนี้เรากรองเรียบร้อย
ปิดไว้ วางเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เราจะผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็หมักในถังนี้เลย
อืม อืม
แล้วก็ทุกๆหนึ่งเดือนเราจะมาเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มันจะช่วยให้ย่อยเร็วไงคะ
อืม
และพวกนี้มันก็จะอัดแน่นเป็นปุ๋ยผง เป็นดินกลายเป็นดินนะคะเนี่ย
อืม
เนี่ยค่ะ มันก็กลายเป็นตัวนี้ค่ะเนี่ย
ใช้ระยะเวลากี่เดือนครับ
จริงๆ
จริง
อันนี้ตัวเนี้ยครึ่ง ครึ่งปีเลยหกเดือนตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยเราจะลองทำสามเดือน
อ๋อโอ้
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย เพราะว่าเราร่อนสองรอบ เดี๋ยวจะร่อนให้ดู มีกากเหลืออยู่
อืมไหวเลยนู่น
เนี่ยค่ะผสมเสร็จเราก็เทลงถังเลย
โอเคลงเลยนะ
หมักในนี้เลย
โอ้ แน่นอนจริงๆเลย
แล้วเรามี มีใบไม้แห้งมีอะไรเราก็มาใส่
อ๋อ ใบไม้แห้งก็เก็บเอาตรงเนี้ยนะ นะ
ตัวอย่างเฉยๆเอามาให้ดู
อ๋อฮะ
อันเนี้ยเราทยอยมาใส่ได้เนี่ย
อ๋อ
ใบถั่วเราหมามุ้ยอินเดียเราเพราะว่า
อ๋อ
มันมีแอลโดปาเนี่ย มันพลังสุดยอดเลยนะเนี่ย
อืม อืม
ใส่ลงไปจนเต็มนู่นแหละ
อืม
แต่อันนี้จะทำให้ดูเนาะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เนี่ยใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว เราจะมาเติมดูทุกๆหนึ่งเดือนเราจะมาเติม
อืม
กับน้ำหมัก
น้ำหมักสูตรของเราเอง
เทหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอีกเยอะเนี่ย
อือหือ นี่เราต้องติดตามชมกันในอีกสามเดือนเนี่ย
แล้วก็กากกาแฟนะคะ
กากาแฟ
จริงๆผสมพร้อมกันแหละเมื่อกี้ลืม ก็เลยใส่อย่างนี้
นี่ กี่อย่างแล้ว
เกินสิบแล้วมั้งคะ ก็คือมันมีอินทรีย์วัตถุมากกว่าสิบชนิดนะคะ ปุ๋ยผงเราเนี่ย
มากกว่าแน่นอน
มากกว่าสิบชนิดแน่นอนเห็นแล้วใช่ไหมคะ
เห็น
แค่นี้ก็เยอะแล้วเนาะ และเศษอะไรที่เราลงไปอีกแล้วเรา
อืม
เราจะเพิ่ม เพิ่มใบไม้เรื่อยๆ แล้วเขาจะกลายเป็น
อืม
เป็นผงเขาจะสลายเป็นดินไปเองเราใช้
อืมอืมอืม
เราใช้วิธีย่อยสลาย ทีนี้เราก็ปิดไว้ค่ะ
อ๋อ
ว่าเดี๋ยวฝนตกไม่ให้น้ำ ไม่ให้มีน้ำนะคะ ให้ย่อยไปในตัวเลย
เออ
เนี่ยค่ะ เราพอเราทำเสร็จเราก็มากรอง สมมติ อันนี้ อันนี้คือหกเดือนแล้วนะคะ ตัวเนี้ย
อ๋อ
นี่ค่ะ เราจะร่อน เนี่ยค่ะ
อันนี้คือหกเดือนแล้ว
จ้ะ ตัวนี้คือร่อนเสร็จแล้ว เนี่ย ร่อน ร่อนอันนี้ก่อน
ตอนนี้ก่อน
เนี่ย เราร่อนหยาบก่อน
อ่าฮะ
เนี่ย เนี่ยค่ะ เราจะร่อนหยาบ
อ๋อ ร่อนจากรถมาใส่ถุงไว้
ใช่
สงสัยต้องใส่กระเป๋งแล้วล่ะ
เนี่ยค่ะ
เออ
อันนี้คือร่อนเสร็จแล้วนะคะ
ใส่เสร็จแล้ว โอเคจ้ะ
อันนี้คือยังไม่ร่อนเนี่ย จะหยาบหยาบ
อืม
เนี่ย แล้วก็ร่อน เนี่ยค่ะ ร่อนหนึ่งรอบ เนี่ยค่ะ ร่อนหนึ่งรอบเสร็จแล้ว
โอ้โห
แล้วเราก็มาร่อนด้วยตัวนี้อีกทีหนึ่ง
บ้า
อันนี้ร่อนเสร็จแล้ว ร่อนหยาบเสร็จแล้ว เราก็มาใส่แผ่นกรองสองชั้นของเรานะ
เหรอ อ๋อ แผ่นกรองอะไรครับเนี่ย
<laughs> มุ้งลวด <laughs>
อ๋อ เราก็นึกว่าสั่งพิเศษมา
เนี่ยเราก็ทยอยร่อนของเราวันละหน่อยเนี่ย
อ๋อ
ก็จะหมดแล้ว เนี่ย
เออ ดูนะครับ ดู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 ร่อนจากข้างบนลงมา แล้วก็ ดูค่อยๆลงมาถึงข้างล่าง
เนี่ย
เป็นโรงสีข้าวเลยครับ อือหือ
จะเป็นปุ๋ยผงระเบิดดินกว่าจะเป็นได้นะคะแต่ได้ผลสุดยอดเลยนะคะ
อือหือ ดูนะ
เห็นไหมเนี่ยได้ไม่ได้ก็ดูสิคะเนี่ย
อืม ดูได้ไม่ได้ก็ดู
เนี่ยค่ะ
เออ ดูหน่อย
คือมันเร่งรากมันไปในตัวคือไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย แค่ตัวเนี้ยปลูกอะค่ะ
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวไป
เนี่ยค่ะ หลังจากเราร่อนเสร็จแล้วนี่ค่ะ คือที่เราร่อนไว้เนาะ
ว้า
เราทยอยร่อนวันละหน่อยนะ
มานะมากสุดยอด
อืม
ดู
มันไม่ได้จะทำง่ายๆ แล้วก็
ผมสงสัยมากเลยเนี่ย
อืม
มันเป็นไปได้นะ
ก็ แล้วก็สุดท้ายเราจะร่อนด้วยขี้เถ้าที่จะบอกว่าที่ค้างไว้คลิปที่แล้วที่บอกว่าจะใส่อะไรลงไปมาดูนะคะ จะทำให้ดูน่ะ
อืม
เราใส่ขี้เถ้า ขี้เถ้าละเอียดเลย ขี้เถ้านี้ โอ้โห น้ำหมักขี้เถ้านะคะ ฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยได้นะคะท่านผู้ชม
อืม
แต่อันนี้เรามาร่อนใส่ปุ๋ยผงเรา เนี่ยสัดส่วนก็ไม่ต้องเยอะค่ะ
อืม
สมมุติมีปุ๋ยผงห้าส่วนก็ขี้เถ้าหนึ่งส่วนก็พอ
อืม
ประมาณนี้ เพราะขี้เถ้ามันเค็ม
อืม เค็มเหรอ
เค็มอะใส่อย่างเดียวรากเน่าเลยนะ เปื่อยตายหมดเลยนะ
เออ
ใช่ ถ้าใส่น้อยเนี่ยงามเลยแหละ
เอ้ยไปแอบชิมตอนไหนเนาะ
<laughs> เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ปุ๋ยผงระเบิดดินเนี่ยค่ะ
ขั้นตอนละเอียดมาก สุดยอด
หาอีหยังค้นเนาะบาน
เออ
อืม
อะไร เอาอะไรมาคน
อือ
การมะละกอจำเป็น
อืม เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่กระปุกไว้ใช้งาน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็มีกระปุกพกพาส่วนตัวของเรา
อืม
เนี่ย เราจะใส่กระปุกไว้ใช้
เดี๋ยวไป
ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ มันมีอีกอันนึงที่เก็บไว้ไม่ได้เอามาให้ดู
อืม ไม่เป็นไร
เรียบร้อยค่ะ เวลาใช้ก็ไปใช้
สุดยอดมากเลย
หนึ่งส่วนต่อดินห้าส่วน ถ้าปลูกไม้กระถางนะ ก็ใช้ตัวนี้หนึ่งส่วนกับดินห้าส่วนผสมกัน
อ๋อ
แล้วก็ปลูกเลยงามเขียว
อืม
ไม่ต้องดูแลอะไรเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เสร็จแล้วจ้าเนี่ยจ้า
สุดยอด
ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันในคลิปหน้าจ้า
อีกสาม
สวัสดีจ้า
โอเคโอเค อีกสามเดือนมาเจอกันว่าถังนี้มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อยากรู้เหมือนกัน ขอบคุณครับ